โอเคทุกคนตอนนี้อ่ะ พวกผมอ่ะเพิ่งตื่นนะครับแล้วผมอ่ะปรึกษาไก่เติ้ลไก่ตั้มว่าแบบ จะทำคลิปอะไรกันดี
อืม
ไม่มีคลิปลงช่องแล้วและไอ้ตั้มเนี่ยมันบอกว่าทำคลิปนี้ไหมล่ะเตรียมกับพวกมึงอ่ะให้พวกมึงอ่ะแกล้งหลับและเดี๋ยวกูอ่ะจะมาแกล้งทาหน้าทาลิปพวกมึงกูจะแกล้งไอเซียนก่อนแล้วก็ให้เซียนอ่ะแปะแป้งไอเติ้ลแปะแป้งแล้วก็ทาลิปไอเติ้ลต่อแล้วก็พาไอเติ้ลไปกินข้าวร้านอาหารคือคลิปมันแบบ มันก๊อปคนอื่นแบบว่ามันแบบเหมือนเมื่อก่อนอะเนาะ
อืม
มันคลิปคนอื่นเมื่อก่อนแล้วแบบมันไม่เลียวมันเป็นคลิปเตรียมอะ แต่ผมอะไม่ได้ขัดมันนะเดี๋ยวผมอะจะให้มันอะทำตามที่มันขอเลยแกล้งผมแกล้งไอ้เติ้ลแต่พอมันเปิดคลิปเสร็จมันเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวผมให้ไอ้เติ้ลอะล็อกมันแล้วว่าผมอะจะละเลงหน้ามันแทนมาดูกันว่า มันอะจะพูดยังไงคือมันอะอาบน้ำแล้วนะผมยังไม่ได้อาบไอ้เติ้ลอะ อาบยัง
แล้ว
ไอ้เติ้ลก็อาบแล้วแต่ผมยังไม่ได้อาบเราจะมาแกล้งมัน
พร้อมยัง
พร้อมละ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเอามุมไหน
ผมว่าผมได้หนีไม่เนียนจัดอะ
มันต้องเอาไม้นี่ออกป่ะเอามุมไหน
มันตั้งไม่ได้มันต้องเอานั้นออก
ได้อย่างนี้ นี่ไงได้ไหมอย่างงี้ เติ้ลอย่างนี้ได้ไหม
เออ
ได้อยู่นะ
แต่เดี๋ยวผม
เดี๋ยวให้เติ้ลทักไปเดี๋ยวขอเซตนอนก่อน
ไม่แล้วกูต้องเข้ามาแล้วกูต้องมาทำไงต้องแกล้งกูเลยเหรอ
ใช่
เออ นี่ครับตอนนี้มันก็นอนกันอยู่สองคน
มึงก็มาแบบทำเป็นทานลงทานลิปกูอะ
อ๋อใช่ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวให้เติ้ลทักไปนะ คนดูแผนเกือบแตกมันเข้ามาพอดีเหี้ย เดี๋ยวเราจะเอายังไงเดี๋ยวเราจะเอาแบบว่า ยังไงเติ้ล แล้วเราจะเอาแบบว่า ให้มันนำมาทาลิปกูใช่ไหมพอมันทาลิปกูได้นิดนึงอะ
อืม อืม
แล้วกูล็อกมันเลยนะ
โอเค
แล้วมึงก็เอาแป้งแล้วก็ทาในหน้าแล้วก็ อันนี้มันเลยนะเดี๋ยวเราตั้งกล้องเหมือนเมื่อกี้นะให้เนียนๆแล้วก็ทักหามันเลยนะ
โอเคครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องไอเซียนเกมซิ่งเหมือนเดิมแล้ววันนี้ครับผมจะมาแกล้งไอเซียนกับไบเติ้ลเพราะว่ามันตื่นสาย อ่ะสายไม่สายดู เห็นไหมเห็นเวลาไหม เที่ยงครึ่งแล้ว คือมันไม่หิวข้าวกันหรือยังไง ฮะเดี๋ยวผมจะชวนมันออกไปกินข้าวข้างนอก แต่ไม่ใช่กินข้าวแบบธรรมดา ผมจะแกล้งแต่งหน้าให้กับไอเซียนไบเติ้ลนะนี่ แล้วก็แป้งนะครับ มันตื่นสายนักใช่ไหม จัดให้ นี่นะครับมันนอนอยู่นะ มันยังเปิดมันยังไง เดี๋ยวผมจะแกล้งไอเซียนก่อนแล้วก็มาแกล้งเติ้ลนะ เกือบไป
เชี่ยอะไรเนี่ย มึงจะแกล้งกูเหรอ แกล้งกูเหรอวะนี่ไปห้องน้ำ กล้อง กล้อง
อะไร
ชอบคลิปเตรียมชอบทำคลิปเตรียมหมอชอบทำคลิปเตรียมหมอ ชอบทำคลิปเตรียมหมอมึงชอบทำคลิปเตรียมหมอชอบทำคลิปเตรียมหมอ ชอบทำคลิปเตรียมหมออยากเตรียมใช่ไหม อยากเตรียมใช่ไหม
อะไรเนี่ย
อยากเตรียม
เฮ้ยกูไม่เกี่ยว
อยากเตรียมหมอ อยากเตรียมหมอ
แหละ
ละเลงเลยเดี๋ยวละเลงเลยโอ้โหเอาแป้งมาด้วย
แบบ
เอาแป้งมาด้วยเติ้ลเขาเอาแป้งมาด้วยว่ะเติ้ล
ไหน
ด้วยเอาแป้งมาด้วยว่ะเติ้ลเอาแป้งมาด้วยว่ะเติ้ล
อะไรวะเนี่ย
เติ้ลเอาแป้งมาด้วยว่ะเฮ้ย
มากูดู
เอาแป้งมาด้วยว่ะโอ้โห ชอบใช่ไหมคลิปเตรียมอ่ะชอบใช่ไหมคลิปเตรียมอ่ะ แล้วเดี๋ยวต้องพาไปด้านนอกใช่ป่ะต้องพาไปกินข้าวด้านนอกใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวต้องพาไปกินข้าวด้านนอกใช่ป่ะเป็นยังไงบ้าง
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูดู
เป็นยังไง
กูโดนเกลียน
เป็นยังไง ปากยังไม่แดงเลยอ่ะเติ้ลปากยังไม่แดงเลย
ปากยังแดง
แปะ มึงปัดเขี้ยวกูเนี่ย
ปากยัง
เขี้ยวกูเนี่ย
ปากยังไม่แดงเลย
กูดูกูโดนเกลียน
ลงทุนซื้อลิฟต์ซะด้วย ไม่มีคลิปลงเซียนทำคลิปไหมแกล้งหลับแต่งหน้าแล้วก็ไปกินข้าวโดนกูคลิปเตรียมหมอมึง
เฮีย
คลิปเตรียมหมอชอบใช่ไหมเตรียมอ่ะ
กูโดนเกลียนว่ะ
นี่หน้าไม่ค่อยขาวเลยเติ้ลหน้าไม่ค่อยขาวเลย
นะขาวเลยเหรอ
หน้าไม่ค่อยขาวเลยเติ้ลหน้าไม่ค่อยขาวเลย
แต่กูโคตรเหี้ย
เออ
อ่า
พอแล้วอ่ะ เป็นไงวะคลิปเตรียมมันเป็นยังไง มันดีป่ะคลิปเตรียมอ่ะกูอยากรู้อ่ะ คลิปเตรียมมันดีป่ะ เดี๋ยวเปิดไฟขอดูหน้าชัดๆดิ คลิปเตรียม คลิปเตรียมมันดีป่ะวะไอ้เหี้ยอยากรู้อ่ะ กูก็บอกแล้วว่าให้คิดคอนเทนต์แบบว่าช่องเราอ่ะมันจะเอาเรียวๆคือช่องเราจะเอาเรียวๆเอาแบบไม่เตรียม คิดไม่ออกบอกผมว่าไอ้เซียน กูว่าคอนเทนต์นี้ทำง่ายมึงพวกมึงแกล้งหลับ แล้วก็แบบเดี๋ยวกูมาแกล้งมึงก่อนแล้วก็ตื่นมาปุ๊บเดี๋ยวไปแกล้งไอ้เติ้ลแล้วพาไปกินข้าวเลย
อืม
เป็นไงเพื่อนตามแผนนะ
ตามแผนเลย
ไปไปกินข้าวดีกว่าไป
ไปกินข้าวไหม เออไปกินข้าวดีกว่า
ไป ไปไป
ไปตอนนี้เลยนะ
ไปกินตอนนี้เลย
ไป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 
ไปกินข้าวเลยเฮ้ยแต่มันทาของกูนิดนึงว่ะ
ไป โอเคไป
เฮ้ยไม่ได้ทากูไม่ได้
ด้วยนะ โอ้ไอ้เหี้ย
ไป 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 ไปเลย
ไม่เป็นไรของกูนิดเดียวได้อยู่ได้อยู่
อืม อืม
นี่นะครับคุณดูคนที่มันชอบคิดแผนแบบ คือคลิปเตรียมอ่ะไม่เอานี่ไงแผนซ้อนแผนมีความรู้สึกไง
อืม
ฮะ บอกมาดูหน่อย
ชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะเดี๋ยวมันโดนคืนอ่ะ ได้ ทำอย่างนี้ใช่ไหม
เอามอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าแล้วรถยนต์มันไม่ค่อยเห็นตัวไง
อืมอืม เออ
ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ยเพื่อน นะ ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย ไปนำเลยนำเลยเพื่อน
เอาเอาตีอะไรเดี๋ยวเอาสลัด มา
ไข่เจียวช่วยด้วย
อุ้ยเฮียแม่งก็ทาลิปให้ผม เยอะเหมือนกันเนี่ยไปดูดิของมึงอ่ะ อือหือ
ไอ้เชี่ยกูนึกว่าปอบ
เดินไปร้านไหนดิเพื่อน
โหมันแต่งให้กูกูนึกว่าเพนนี่ไว้
กูลืมของแล้วเปิดดิ
แม่งทาปากกูไม่ว่าแม่งทาเขี้ยวกู
เฮ้ยยัง เฮ้ยยัง
แต่เหลือคนนึง ว่ะเหลือคนนึงที่ไม่ได้ทาว่ะเหลือคนนึงที่ไม่ได้ทาอยู่ไหนวะ
ยัง ยัง
Bye, have a great time.
เหลือคนนึงว่ะ เหลือคนนึงยังไม่ได้ทาเฮ้ยลิฟต์กูหายไอ้เหี้ย
โอ้
ซองลิฟต์กู
เออ
หาย
เออ
อ๋อเจอละ
บอกอ่ะบอกอ่ะบอกอ่ะ
เพื่อน
เฮ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยน่ารักอ่ะเท
อื ม อืม
วันนี้
นะขอนะ
อุ้ยลิฟต์ซื้อมานี่ทาคุ้มเลยว่ะ
อืม อืมพอพอพอ
เธอขออีกนิดนึงขอตอนนี้เขาเขียนคิ้วให้
อืมพอพอพอ
นี่
อืม พอพอพอ
เจ๊
ว่าคนที่ร้านข้าวเนี่ยจะมองยังไง
นิดเดียวอ่ะเซียน
เอ้ยพอแล้วเพื่อน
นิดเดียวอ่ะ
พอแล้ว
ขอฟังไซนิดนึง
บลอด
พอแล้วโอ
ฟังไซนิด้นึงโอ้คนดูเขาไม่สะใจเนี่ย
อ๋อเออผมไม่สะใจเนี่ย
เนี่ย
พอแล้ว
ข้างบนนิดนึง
อื
เหมือนแมวเหมือนแมว
ม อื
เฮ้ย
มอื
พอแล้วสิวขึ้นโอ้โหอย่างเยอะอ่ะเฮ้ยแต่ของ
ม ดูตัวดิ
ไม่ของไอ้เติ้ลกูอยากเติมตรงนี้ให้นิดนึงอ่ะ
มันเลอะแล้วดูดิ
ไม่กูขอตรงนี้นิดนึงของมึงอ่ะ ขอตรงนี้นิดนึง สันจมูกมันจะได้คมชัดไง
อืม
กูเห็นเขาชอบทำกัน
มึงไม่เท่ากันอ่ะขอเออมึงไม่เท่ากันอ่ะ
ไม่แป๊บนึง ยังไม่เสร็จไงกูมันจะได้แบบมีสันจมูกมันจะได้มีสันโด่งอ่ะโอเคแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อน
อืมอืม
น่ารักอะขอเติมสันจมูกให้หน่อย
พอแล้ว
อืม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 
พอแล้วพอแล้ว
อืมอืมอืม
พอแล้ว
กูก็จะหาเต้นเนี่ย
อืม
เสื้อเต็มแป้งเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
อืม
เฮ้ย ไปพอเถอะ
เสื้อเต็มแป้ง
กินข้าวเถอะกูคุยกับมึงไว้ว่าอะไรเอาแค่ตั้มคนเดียวไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วทำไมกูโดนอ่ะ
วัดกันด้วย
เอาคนดูใครน่ารักกว่ากันโหวตให้หน่อย ไปเถอะ
ใส่หมวกถอดดิ คนไม่เห็นของมึงอ่ะทีเด็ดสุดแล้วเออไม่เป็นไรเราไปฝั่งนี้ไม่มีตำรวจ
ตำรวจจับนะตำรวจจับนะ
อืม
เฮ้ยมึงไม่ถ่ายเขาไว้อ่ะ ไม่ถ่ายเขาไว้เมื่อกี้เขาหันมายิ้มไอ้เหี้ย เขาหันมายิ้มคนดู
แพงแล้วเนี่ย
เขามองไหม
มองดิ
โอ้แล้วตรงนี้เป็นตลาดด้วยมีตลาดด้วยมีตลาดด้วยคนดูดูดิ
มีงานอะไรกันวะ ไม่ใช่ตลาดมันเป็นอะไรสักอย่างแหละงานบวชหรือเปล่า มีงานนะมีงานบวช
เขามอง
มีแต่คนมองมีแต่คนมอง
ดูเขามองเนี่ยเมื่อกี้เขามองอ่ะไอ้เหี้ย โอ้แล้วกาดฝรั่งกูบอกเลยนะเป็นกาดที่แบบคนโดนอย่างเยอะอ่ะ
เยอะจัด ไปเลย ไปเลย นี่คนดูกำลังเข้า KFC ครับ ก็รู้กันอยู่ คนอย่างเยอะอะ คนอย่างเยอะอะ แต่ KFC ไม่มีคนเลยคนดู KFC ไม่มีคนอ่ะ รู้กันอยู่ แม่งดูดิ
มาดิ
คอยซื้อรถได้ไหม
ไม่ได้
คอยซื้อรถ
ไม่เอา เร็ว
ดูพี่เขามองดิไอ้เหี้ย
เร็วตามมาเร็ว
เขามองเนี่ยเมื่อกี้
คือมองแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวคิดว่าคนบ้าเหรอ
KFC ปิดวะ
มึงกล้าเข้าจริงเหรอ
ในขนาดยาวอย่างเนี้ย
มึงกล้าเข้าจริงเหรอ
<laughs> ครับ
ครับผมแต่งหน้าครับ
ครับ เฮ้ย
มึงพากูทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูถามจริงเหอะ
เฮ้ยมาเลย เดี๋ยวคนดูเขาจะตกใจเราไหมเนี่ยตกใจเราแน่เลย
กินเลย
เหมือนเพนนี่ไว้อะ
กูไม่กินอ่ะ
ไป โอเค
เฮ้ยล้มเลย
ติดกล้องเนี่ย
ไม่รู้
มันเช็ดออกไหมเนี่ย
ไม่ออก
ดูดิ
ไม่ออก
ติดเต็มเลยเนี่ย ฝั่งนี้ เห็นไหม
อืม
เห็นยัง
เห็นละ อ่า
อืม
อืม
นักศึกษามาอีกไอ้เหี้ย
นะ อะไรวะ อืม อืม โคตรครับบอกเลย อร่อยอ่ะ
เขามองเรา
อืม
คือกูก็มองอ่ะ
อืม เขามองเราอ่ะ
ดูหน้าตั้ม
อืม
อายว่ะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวพวกมึงลงไปก่อนแล้วแบบทำไปซื้อของนะ
เออ
กูจะไม่ลงไปเพราะเดี๋ยวแม่แบบว่าจำได้แต่ว่าขอซื้อของนะครับดูว่าแม่จะจำได้ไหม
เออ
เอาซาลาเปา2 ลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออจอดนี้เลยจอดตรงนี้จอดตรงนี้ เออมาเจื้อ
เนี่ยแต่ข้าวมันไก่อะ จอดหน้าร้านอะไรก็ได้แม่กูนั่งนั้นไหน
ไม่เมื่อกี้ยายอยู่ข้างนอก
เออจอดนี่แหละจอดนี่แหละ
เร็ว ไป ตามมา มาดูถึงร้านแล้วนะ ซื้อซาลาเปาหน่อยครับ อืม ทำคลิปแกล้งครับ กินข้าวมาแล้วครับ
เอาเซียนหาย
โอ้เสียนหาย อืม อ่ะ เรียกแขกเรียกแขก
วันนี้มันหาแป้งให้เซียนเนอร์
โล่งอ่ะ โล่งอ่ะ จะกลับบ้านแล้วเนี่ยจะไปอาบน้ำมาหาหม้อนี้ มาเลยใส่นวดเลยไป โอเคคนดูก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ไอ้ตั้มอ่ะฝากไว้ด้วยว่าทีหลังอ่ะอย่าทำคลิปเตรียมเพราะว่ามันจะโดนแผนซ้อนแผนไง
ได้
ก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
อืม ครับผมอ่ะ บ๊ายบาย